จากภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อถ่านหุงต้ม 3 ล้านบาทต่อปี ชาวชุมชนตำบลนาขาม กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์จึงช่วยกันหาวิธีที่จะลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ เราตามไปดูกันครับ
ว้าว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 ผักงามงาม อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ผักพี่งามอย่างนี้ใช้สารเคมีหรือเปล่าครับเนี่ย
บ่ครับ ผมบ่ได้ใส่สารเคมีครับ ผมใส่ น้ำส้มควันไม้ครับมาสีดผักไล่แมลงครับ อยากฮู้บ่ครับไปเบิ่งบ่ครับ ตามมาครับ
อ้าววันนี้ผมโชคดีจังเลยนะครับเนี่ยก็แหม ว่าจะมาดูการปลูกผักอย่างเดียวแต่พี่เขาใจดีจะพาเราไปดูการเผาถ่านให้ได้น้ำส้มควันไม้อีกต่างหาก ก็น้ำส้มควันไม้ที่ใช้รดผักรดไม้เมื่อสักครู่นั่นแหละครับแหมใจดีจังเลยนะครับว่าแล้วก็อย่ารอช้าเริ่มเลยละกัน ขั้นแรกก็เรียงไม้โดยที่เรียงไม้เล็กๆไว้ข้างล่างไม้ใหญ่ๆไว้ข้างบน พอเสร็จจากนั้นเราก็ปิดเตา จุดไฟไล่ความชื้นจากนั้นไฟก็จะติดแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ วันรุ่งขึ้นก็ได้ถ่านเอาไปใช้ได้เลยละครับ
มาจ่อ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่พี่เขาไม่หวงวิชาเลยเพราะว่าพี่เขาได้รับการอบรมความรู้ดีๆอย่างนี้จากโครงการรักป่าสร้างคน
นี่ ท่อนี่ตกลง
84 ตำบลวิถีพอเพียงโดยการสนับสนุนของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนยังไงล่ะครับ
ปตท.นี่จะมีการสอบถามข้อมูลความต้องการของพี่น้องชุมชนก่อนว่าชุมชนแต่ละชุมชนเขาต้องการอะไรโดยเฉพาะสมาชิกที่เขามาร่วมโครงการนี้เขาจะมาถามกันว่าเราต้องการแบบไหน ถ้าต้องการแต่ปตท.ไม่มีเงินให้นะอาจจะบอกปตท.จะมีองค์ความรู้ให้ท่านอยากเป็นอะไรก็บอกจะพาไปอบรมนะฮะแต่สิ่งที่พวกเราต้องการก็คือเตาถ่านนะครับคือมันเป็นวิถีหนึ่งที่พวกเราจะอยู่กับเขาเลยคือ จะกินจะต้มจะอะไรมันก็ต้องใช้ถ่านใช้ฟืนนะฮะ ก็เลยเราตัดสินใจว่าเราจะร่วมกันทำ อบรมเรื่องเตา เผาถ่าน200 ลิตร
แหม่เผาถ่านอย่างเดียวแต่ได้ประโยชน์หลายอย่างเพราะว่าได้ทั้งถ่านที่มีประสิทธิภาพสูงได้ทั้งน้ำส้มควันไม้เอาไว้รดผักเพื่อไล่ศัตรูพืชผักก็เอาไปขายได้อีกด้วยถ้าอย่างนั้นโครงการนี้ก็ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของชาวบ้านได้เยอะเลยนะสิครับ
นะครับของปีแรกที่ก่อนเข้าร่วมโครงการ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเก็บซ้ำอีกปีที่ 2 ที่เข้าร่วมโครงการ หลังจากที่มีการอบรมเรื่อง กิจกรรมต่างๆนะครับ พวกปั้นเตาพวกทำ เผาถ่านน้ำยาล้างจานนะครับเราเก็บข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเวท เฉลี่ยเหมือนเดิม แล้วก็พบว่า ค่าเฉลี่ยเนี่ยหมายถึงว่ามันลดลงครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันลดลงประมาณ 10% นะครับของครัวเรือนทั้งหมด
หากเราทราบถึงศักยภาพของชุมชนเป็นอย่างดี และเลือกที่จะใช้พลังงานทางเลือกให้เหมาะสมกับสภาพชุมชนแล้ว ก็จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และก็ช่วยชาติประหยัดทรัพยากรได้ด้วยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน